เอาหวัดดีพี่น้อง เอาเจอกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็จะมาแต่งเพลงสู่ฟังเช่นเก่าเช่นเคยนั่นแหละพี่น้องนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ต้องขออนุญาตก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นต้องขออนุญาตเพราะว่า มื้อนี้สิได้นำเอาบทกลอนของท่านสุนทรภู่พี่น้องเนาะเอามาเว้ากับประกอบกับเพลงที่ไทบ้านท่ายมแต่งขึ้นพี่น้องว่ามันสิเข้ากันบ่ <laughs> นะ เอาต้องขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปลองฟังเบิ่งพี่น้องว่า มันสิเข้ากันบ่นะ <laughs> ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันโขมง มีกรรโกงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเชียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งว่าเป็นน่าอาย ไม่เมาเหล้าแล้วเรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน หลงคารมเจ้าเป็นบักขี้เมาบ่มีมื้อส่วง บางมื้อเมาหลายจนป่วง ถอดผ้าฮ้องไห้ตามทาง ผู้ใดสิว่า ว่าอ้ายเป็นบ้ากะซ่าง ก็ย้อนหลงคารมของนาง อ้ายเลยเมาบ่ส่างบ่มีมื้อส่วง เมาจนเป็นบ้าป่วง ถอดผ้าฮ้องตามถนน เสียผู้เสียคน ก็เพราะว่าคุณคนเดียว หลงฮักแต่เจ้า มักแต่เจ้า ฮักเจ้าผู้เดียว หญิงอื่นอ้ายบ่ไปเหลียว เพราะคุณคนเดียวอ้ายเลยต้องเมา นอนกอดขวดเหล้าเป็นบักขี้เมาจนไทบ้านซา ผลงานผู้ใดน้องหล้า อ้ายว่าเพราะคุณคนเดียว หลอกให้อ้ายฮักหมดใจแล้วเจ้าบ่เหลียว อ้ายว่าผลงานเจ้าผู้เดียว มันเฮ็ดให้อ้าย กลายเป็นบักชีเมา <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องอืมเนาะ <laughs> เป็นไงพี่น้องเข้ากันบ่นะอืม ก็ มันเป็นความฮักพี่น้องเนาะอืมพูดตัวกับตัวฮัก <laughs> นะเออ เอา มันบ่มีผู้ใดซื่อสัตย์ต่อเราดอกเนาะพี่น้อง <laughs> กินยามใดยามนั้นเมาเลยนะอืมบ่ได้ตัวบ่ได้ว่าผู้ หน้าตาผู้ให้บ่ได้ว่าคนหล่อบ่ได้ว่าคนดีบ่ได้ว่าคนชั่วนะโอ้ยมันซื่อสัตย์คักมันเหล่าพี่น้องอีหลีนะนะอืมใส่เข้าไปนี่เมาปึ๊บเลยนะอืม ตายเพราะเหล้าดีกว่าเศร้าเพราะเธอคือเขาว่าพี่น้อง <laughs> อืมกัดเพื่อความบันเทิงกันเสียดอกพี่น้องเนาะก็จะพากันไปกินหลายๆเนาะแม่นบ่มันก็บ่ดีดอกอืมนะกับ กับบ่ส่งเสริมพี่น้องนะเออบ่ส่งเสริมบ่แนะนำนะเออเฮาก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงกันเสียเนาะพี่น้องเนาะ คันกึบกับพ่อของปากของพ่อนะ ถ้ามันหลายๆมันสิกินเจ้าของ <laughs> คันเรากินคนแล้วโอ้หนักพี่น้องนะคนติดเหล้านี่บ่เท่าใดพี่น้องถ้าถ้าเราติดคนนี่เลิกยากนะ <laughs> เอา กะจังให้พ้อกันไหมพี่น้องเนาะเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับเอาฮักกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อในวันวาเลนไทน์เด้อมีความสุขหลายๆพี่น้อง